จากหกเดือนฮอดปีกว่าค่ะ
หก เดือนถึงปีกว่าๆนะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับ เค เอฟ สามหนึ่ง เกือบจะสามเดือนนะครับพี่น้องครับนี่เด้อ
จด เอฟ สอง ให้แล้วเรียบร้อย
เอฟ สอง นะครับนี่ เอฟ สอง อ่าแม่ผสมไปไหมครับนี่
ผสมได้อาทิตย์หนึ่งค่ะใส่ เค เอฟ สามหนึ่งได้ อันนี้คือการแถมไปเลย
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับงัวใหญ่ๆจากเปียกฟาร์มมาอีกแล้วนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้มื้อนี้ก็มีที่เด็ดมาให้พี่น้องเป็นชุดใหม่นะครับพี่น้องครับ ชุดเก่าชุดที่แล้วนี่ขายไปเกือบสิบตัวแล้วได้พี่น้องคลิปว่างหันครับผม มื้อนี้คลิปนี้สิจัดให้อีกแล้วก็จัดโปรแบบพิเศษให้เลยว่าซั่นว่าแม่มุ้ยเพิ่นว่านะครับพี่น้องแล้วก็ใครอยากได้ เอฟ สอง นะครับพี่น้องอยู่ในคอกกะสิพาไปเบิ่งช่วงหลังคลิปคือเก่าเด้อครับเด้อหลายครับพี่น้องครับอ่ะนี่เด้อใครอยากได้อยู่นี่เป็นงัวท้องสุโตเด้อครับพี่น้องแล้วก็มีแม่ลูกอยู่ข้างหลังต้องบอกว่างามๆครับพี่น้องลูกมันนี่เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผมนี่ที่จัดแบบอ่าที่เด็ดให้เลยว่าซั่นว่าเอาผู้ใดท่านกับท่านละครับนี่ลูกอ่า เอฟ สอง ที่เป็น เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกของแม่อยู่ข้างหลังนี่ครับงามครับเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยทักทายกับทั้งแม่มือกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออแม่คือมาสีเหลืองครับแต่เหลียงหอดมือเหลียงหอดแขนเนาะครับพี่น้องหอดคอ
ไม่
<laughs> เออนี่นะครับเด้ออ่ะมื้อนี้เห็นไหมบอกว่าที่จัดโปรที่จัดอีหลีบ่ครับ
เมียนค่ะใจลีค่ะมือเนี่ย
เออนี่นะครับเด้อ
ให้หลังจากที่ออกคลิปไปประมาณสิบมือค่ะ
ให้สิบมือให้โปรสิบมือ
ให้ให้โพสสิบมือค่ะ
โปรจังไหนแน่ครับ
คือราคาแสนห้านี่สิให้เหลือลดเหลืออยู่แสนสองค่ะ
คือลดจากราคาแสนห้าแสนหกเนี่ยเหลืออยู่แสนสอง
ค่ะ พร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่งนะครับพี่น้องเอาตัวไหนก่อนครับ
เอาแม่ลูกนี่ค่ะ
เอาแม่ลูก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นี่นี่พี่น้องครับเอาคู่นี้ก่อนก็ได้อ่ะลูกตัวนี้งามนะครับเป็นลูกของ
เป็นลูกเค เอฟ สามหนึ่งเกือบจะสามเดือนแล้วค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง เกือบจะสามเดือนนะครับพี่น้องครับนี่เด้อ
จด เอฟ สอง ให้แล้วเรียบร้อย
เอฟสอง นะครับนี่ เอฟ สอง ไอ้ยุคานี่ เอฟ สาม ผู้เก่านั่นแหละพี่น้องครับนี่ เอฟ สาม ไปได้โทรเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตาสีฟ้านะเพิ่นเน้นตาสีฟ้าว่าซั่นว่านี่จักเดือนละเกือบสามเดือนนะครับ
ค่ะ
อ่ะนี่นะครับได้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
จด เอฟให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่เด้อ อ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิภาพใดไปหาแม่กันลูกไปหาแม่กันลูกเร็วนี่ตัวบักงามครับอันนี้เป็นงวดเบื้องต้นอาจจะเป็นงวดลูกแรกเนาะแม่เนาะ
เป็นลูกแรกค่ะ
เป็นลูกแรกของแม่เพิ่นแม่ก็สิสูงร้อยสี่สิบบวกนี่แหละครับผมอ่าแม่ผสมไปไหมครับนี่
ผสมได้อาทิตย์หนึ่งค่ะใส่ เค เอฟ สามหนึ่งได้ อันนี้คือการแถมไปเลย
โอ้ผสมแถมให้แล้วใส่พอเก้านี่แหละพี่น้องครับนี่ นี่เด้อใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ อ่าสูงร้อยสี่สิบ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมอวยหาท้าดีๆกันพี่น้องครับ อันนี้แม่เปิดไว้เท่าไหร่ครับครูนี่
คู่นี้เหลือลดเหลืออยู่แสนสองค่ะ
ประมาณแสนสองนะครับพี่น้องครับอ่ะลดเหลือแสนสองพร้อมส่งนะครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ใครสนใจอยากจะได้โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สี่ นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละงัวอยู่นี่บ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับวัคซีนทุกอย่างการดูแลจัดการเพิ่นดูแลให้ดีมากนะครับพี่น้องครับนี่เด้อใครอยากจะได้ตัวนี้ นมบักใหญ่ครับพี่น้องครับอันนี้ผสมให้แล้วผสมตัวเก่ามีใบมีหลอดให้
ผสมแม่ค่ะผสมอันนี้คือมีให้ทุกอย่างค่ะ
เออ นี่แหละผลงานครับพี่น้องครับเห็นผลงานแล้วนะครับเนาะ อ่ะเห็นผลงานแล้วนะครับ
เพิ่นฮ้อนเพิ่นอยากเขา
เดี๋ยวได้พี่น้องครับงัวน้อยอยากไปเล่นมาอยู่น้ำแม่
เพิ่นฮ้อน
นี่นะครับเด้อเพิ่นฮอนแดดนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆพี่น้องครับ นี่เอา มุมไทยผมเออนี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมยางน้ำไทยก็ได้พี่น้องครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นี่นะครับเด้อลูกลูกเพิ่นเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งเรียบนี่หมายเลขห้าร้อยนะครับผมเออ เอฟ สาม ไร เอฟ สอง นะพี่เออนี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใส่แม่มันนะครับพี่น้องเออ แม่ก็ห่วงตะกินพี่น้องเออ มุมไทยผมได้สำนีเด้อพี่น้องเด้อเออ นี่นะครับ อ่ะมันย้อนแสงจักหน่อยว่าพี่น้องอึ๊บ <coughs> ตรงมาทางนี้ นี่มุมนี้นะครับพี่น้องครับอ่ะผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อมาเลือกมาชมเอาครับผมอ่ะนี่แหละ เอฟ หนึ่ง ตัวสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ กินเก่งตัวไหนครับผม เอา อยากเห็นลูกชัดๆพี่น้องครับผมมันค่าขิ้งหัว นี่ นี่เด้อผู้ใดอยากจะเดี๋ยวพาเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ค่ะ
ตัวต่อไปเป็นวัว เอฟ สอง ตัวนี้ท้องไหมครับนี่
เป็นท้องค่ะ
ท้องคือกันนะครับพี่น้องครับเอาท้องกับพอได้ครับแม่ตัวนี้
อันนี้ตัวทองเรียบร้อยแล้ว
ท้องกับ ตรวจท้องเรียบร้อยกับ เอส เค ห้าสองศูนย์ นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมหามุมไทยดีๆกันพี่น้อง
พี่ลงมา
เอสเค ห้าสองศูนย์ นะครับเนาะ อ่า นี่นะครับเด้อผสมวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกห้ากำหนดคลอดก็เป็นวันที่สองมีนาหกหกตัวนี้เป็นงัว เอฟ สอง นะครับพี่น้องครับ บดจัดดีนะครับเนาะแขนอันตันเลย นะครับพี่น้องครับตัวนี้สูงกว่าสี่ร้อยสี่สิบกว่านะครับสี่สิบกว่าไปหลายเลยล่ะ ตัวนี้แม่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
จากแสนหกเหลือลดเหลืออยู่แสนสองค่ะ
จากแสนหกเหลือแสนสองนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่เด้อเดี๋ยว ผมต้องออกไปเบื้องข้างนี่เด้อพี่น้องครับมันบ่เห็นอีหลีเด้
อันนี้เป็นโลนธรรมชาติค่ะ
นี่ โลนธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ นี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะเออ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อ อ่ะโลนธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ อ่ะ รูปร่างหน้าตานะครับเนาะเออนี่เด้อใครอยากจะได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับผมอ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะเล็บบ่มีปัญหาหน้าอกไหล่กว้างนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขอท้ายทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่ อ่ะด้านอ่านี่เห็นเห็นชัดพี่น้องครับแม่ลูกคู่นี้นี่เด้อ อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ
ผมเมีย
อ่ะอยากจะได้คู่นี้นะครับเนาะ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งขางนี้นะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นดึงตัวนี้ออกไปขางนี้กันพี่น้องเพื่อจะได้มีมุมไทยนะครับ เออ นี่นะครับเด้อ
เอาดึงขึ้นสูงๆแล้วอย่า
อึ๊บ
สั่นๆ
นี่นะครับเด้อตัวนี้พี่น้องครับ อ่ะ
ไปลุกไป
เอาดึงดึงไปพุ่นครับออกไปพุ่น
ไป ไปลุกไป
เออเออมันจะได้มีมุมไทย
เอาสั่นๆยัดเอาสั้นๆเลย
เออเอาดึงไปพุ่นเลยก็ได้พุ่นพุ่น
คืบเอาคืบเดียว
อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับเด้อใครอยากได้แสนสองนะครับพี่น้องครับนี่เห็นชัดบ่เห็นบ่ชัดมาเบิ่งโตจริงอยู่หน้าคอกผมนะครับเอ่อหน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ บ่มีปัญหาบ่มีตำหนิครับผมหนอกบักใหญ่ตัวนี้อ่ะ
น้ำไตสวย
น้ำไต้สวยๆเลยนี่บั้นถ่ายใหญ่ๆบึกๆครับพี่น้องครับนี่แหละด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ เห็นชัดไปครับพี่น้องอ่ะงัวสาวด้วยพี่น้องงัวทองแรกครับตัวนี้
ค่ะเพิ่งจะได้ปีแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยค่ะ
ปีแปดเดือนเก้าเดือนแต่ว่าทองทองชั่วๆแล้วนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อ หางบ่ดอกบ่แซมนะครับผม อ่ะ นี่อ่ะตัวต่อไปครับผมต่อไปนี่ใส่บักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ ต่อไปไซส์ใหญ่มากนะครับเด้ออ่ะทั้งพุ่นลูก ตัวนี้ท้องพอได้ครับแม่
ตัวนี้ท้องเต็งว่านอกค่ะ
อันนี้ท้องกับพอนอกเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ เดี๋ยวหามุมทายกันทีเนาะ เออเอาไว้ทางนั้นลูก
อืม
เออตัวนี้ท้องงัวนอกเด้อครับพี่น้องครับท้องกับรีแกนนะครับพี่น้องครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้สูงร้อยห้าสิบได้นะครับเด้อตัวบักใหญ่
ได้ประมาณสองปี
อ่า
สองสามเดือนนี่แหละ
เกิดวันที่สองพฤษภาคมสองพันยี่สิบนะครับพี่น้องครับประมาณสองปีนิดๆครับผมนะโครงสร้างใหญ่มากนะครับจิ้มดำๆนะครับเนาะหมายเลขสองสี่ศูนย์ตัวนี้เป็น F อย่างเดียวเมื่อกี้ลืมมึงนี่ไป
เป็นเอฟหนึ่ง ค่ะ
เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับ เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ ตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่แสนหกค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่แสนหกนะครับพี่น้องครับแสนหกนะครับพี่น้องอ่ะนี่แหละ รูปร่างหน้าตาขอบหูดำๆเลยนะครับแสนหก เขาตัวนี้ได้เห็นป่ะครับนี่
เป็นหัวโล้นธรรมชาติ
เป็นหล่นธรรมชาตินะครับแสนหกตัวใหญ่นะครับพี่น้อง อ่ะแสนหกนะครับเนาะ เนื้อหนังหนาๆลึกๆนี่นะครับลำตัวยาวๆเลยนะครับ อ่ะเห็นบ่มุมนี้จะมืดๆจักหน่อยได้เพียงแต่พวงหางนี่ใหญ่ขโคตรนะครับเนาะ พวงหางใหญ่มากเลยนะครับ อึ๊บ อึ๊บเดี๋ยวต้องไปตรงทางขางทางนี้อึ๊บ อ่ะนี่นะครับเด้อเบื้องด้านหน้าด้านข้างทางนี้นะครับเนาะเห็นชัดบ่ครับผม อ่ะนี่เด้อแสนหกนะครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่นี่แหละ อ่ะมาเบื้องตัวจริงอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ตัวอย่างใหญ่นะครับเด้ออ่ะ เนี่ยเห็นทางนี้น้ำนะครับ อ่ะเล็บแข้งขานี่บ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ นี่รูปร่างหน้าตานะครับเด้อ แผ่นหลังยางแตกเอา นี่นะครับ ต่อไปจะพาไปดูงัวแดงตัวนี้นะครับพี่น้องครับตัวนี้กับงัวทองคือกันนะแม่เนาะ
ท้องค่ะ
ตัวนี้หล่นธรรมชาติบ่นี่
ลูกเมียนค่ะลูกเพิ่นเพิ่งจะแยกออก
ตัวนี้หล่นธรรมชาติแยกลูกไปแล้ว
ค่ะ
บัดนี้ท้องพอไดครับ ตัวนี้ท้องกับอ่า ซี วาย หนึ่งสามสาม นะครับพี่น้องครับ ซี วาย หนึ่งสามสาม ผสมวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า กำหนดคลอดกับวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้า ท้องหกเดือนหกถึงเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะบูดดีแดงดีแดงเข้มนะครับพี่น้องตัวนี้ สูงกับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับตัวนี้เด้อพี่น้องครับตัวใหญ่อยู่เด้นี่ แม่เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
อยู่นี่อันตัวนี้ห้องอยู่แสนหนึ่งค่ะนี่ลดให้ลูกค้าเลยประมาณเอาจักเจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้ทองนะครับพี่น้องครับ ซี วาย หนึ่งสามสาม โปรโมชั่น เจ็ดหมื่นเก้าพัน ให้เวลาสิบมื้อหลังจากลงคลิปประสันครับพี่น้องครับ
ลูกรับประกันสวยค่ะ
นี่ ลูกรับประกันสวย เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับเนาะนี่ตัวนี้
อันนี้ใบครบอันนี้ใบเพชรมาแล้ว
ตัว ตัวนี้ใบมัดแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะใบมัดแล้วนะครับเด้อบ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับหล่นธรรมชาติสวยๆเลยตัวนี้อ่ะ นี่เบิ่งส่วนถ่ายส่วน
เพิ่นตัวนี้ลูกเพิ่นเพิ่งจะกินนมเพิ่งจะยานม
หาง อ่ะนี่เบิ่งข้างนี้นะครับอ่ะ ลูกพึ่งยาดมมาสันว่า ตัวอย่างใหญ่อย่างสวยนะครับพี่น้องครับสำหรับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเด้อแดงดีตะไนครับผม อ่ะนี่เบิ้งมุ้งกว้างๆครับผม อ่ะเอามาเยี่ยมมาชมตัวจริงหนาคอกได้ครับไผถ้าเบิ้ง เอฟ สอง อยู่กับรออ่าอดใจไว้ครับพี่น้องอ่ะ ตัวต่อไปครับไปดูหมายเลขสามเก้าเก้าอันนี้เป็นงัวอ่าอ่างใหญ่
ค่ะ
ลึกๆเลยล่ะสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้อ่างอ่างใหญ่ๆลึกๆท้องกับพอตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ใส่วิโก้แยกเพศค่ะ
อ่ะตัวนี้ท้องกับวีโก้แยกเพศนะครับพี่น้อง
อันนี้หลอด
อ่ะ
หลอดตกอยู่บ้านแต่บ้านนี้มีใบมีหลอดครบค่ะ
ใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกของอ่าอันดามันนะครับ ดี บี หนึ่งทับสองศูนย์หนึ่ง เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนห้า สองพันสิบเก้านะครับพี่น้องครับ
สองซอง
กับประมาณไอ้สามปีกว่านะครับพี่น้องครับสามปีนี้ท้องที่สองกันมั้งครับนี่
ค่ะสองซอง
อ่ะลูกที่สองตัวนี้แม่เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่แสนหกแต่ว่าลดเหลืออยู่แสนสองค่ะ
อ่ะตัวนี้จากราคาแสนหก ตอนนี้อยู่แสนสองพร้อมส่งครับพี่น้องครับ อ่ะนี่หัวโล้นสวยๆเลยพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตา
รับประกันลูกสวยค่ะตัวเนี้ย
อ่ะตัวนี้ก็ให้ลูกสวยอยู่มันมั้ยแม่
ค่ะ
อ่ะหัวลึกๆแผ่นหลังแตกๆที่ครับพี่น้องครับเอา ใหญ่เลยเด้อครับเด้อมาเลือกมาชมเอาเลย
ลูกเพิ่นนี่โตเบอร์สี่ร้อยค่ะขายแล้ว
โอ้เบอร์สี่ร้อยขายไปแล้วว่าสั่นพี่น้องครับอ่ะบัว เอฟ หนึ่ง ให้ลูกกับเป็น เอฟ สอง ครับ นี่เงาหางค้นหางบักใหญ่ครับพี่น้อง นี่แผ่นหลังบักกว้างบักแตกเลยนะครับเด้อ อ่ะตัวนี้นะครับ บัดนี้เราสิพาไปเบิ้งหมู เอฟสองอยู่ในคอกนะครับพี่น้องครับ
ค่ะไปเบิ่งว่าหน่อยๆ ได้เข้ามาหลายตัวอยู่ค่ะ
อ่ะ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวไปดู เอฟ สอง กันครับ อ๋อนี่แหละครับพี่น้องครับกะสิพาพี่น้องนี่อ่ามาเบิ้งหมูอ่า เอฟ สอง อยู่ในคอกนะครับเด้อนี่แหละผู้ใดอยากจะได้วัว เอฟ สอง จากเปียกฟาร์มนะครับพี่น้องครับอ่ามีรุ่นยานมมาให้พี่น้องนี่หลายตัวเลยนะครับเด้อมีหลากหลายพอพันธุ์พร้อมครับพี่น้องมีใส่ใหญ่ใส่น้อยงัวอยู่นี่จากจักเดือนถึงจักเดือนครับแม่
จากหกเดือนฮอดปีกว่าค่ะ
หกเดือนถึงปีกว่าๆนะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับอ่าหกเดือนถึงปีกว่าๆอ่าจังเอาเดี๋ยวผมถามตัวเท่าก่อนตัวนี้ เอฟ สอง คือกันตัวนี้ลูกพ่อใดครับนี่
เอฟ สองค่ะ อันนี้เป็นลูกดีบีค่ะ
ดี บีอันดามัน
โอ้พ่อแม่ตัวนี้เป็นลูกห้าสองศูนย์ค่ะ
บ่ ห้าสองศูนย์ไอเปิดเท่าไหร่แค่สิครับตัวขาวนี่
ตัวนี้เปิดอยู่ห้าหมื่นเก้าค่ะ
ห้าหมื่นเก้ามื้อนี่ก็ใส่ร้อยสามสิบบวกเด้อครับพี่น้องครับไปหาร้อยสี่สิบพุ่นละงัวอยู่นี่ครับพี่น้องครับอยากได้อ่าแบบใดหนาๆตันๆใหญ่ๆจัง
ครับตัวนี้อยู่สี่หมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้ตันๆใน เอฟ สอง สี่หมื่นเก้าแขนครับตัวนี้ลูกพ่อไหนครับนี่
ตัวนี้ดับเบิลพิมพ์เป็นลูกของอัน เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
อ่ะส่งจดทุกตัวเลยมั้ยครับ
แม่นค่ะ
อ่ะ อ่ะตัวนี้นะครับ
ประมาณหกเดือน
ประมาณหกเดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับตัวนี้ก็สี่หมื่นเก้าค่ะเนี่ย
แล้ว ตัวนี้ก็สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้ามีอยู่สี่ห้าตัวนี่แหละ
สี่หมื่นเก้านี่หลายตัวอยู่นะครับสำหรับ เอฟ สอง พี่น้องครับสี่หาตัวอยู่มนอกนั้นก็ขยับขึ้นไปเป็นเท่าไหร่จาก
แม่นค่ะแล้วแต่ความงามค่ะ
แล้วแต่ความงามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเห็นตัวแดงๆตัวหนึ่งอยู่ใส่แม่ตัวบักใหญ่อยู่หันไหม
ตัวพุ่น
ลูกเดี๋ยวเราเอาเอาตัวใหญ่ๆยังสิเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยู่แปดหมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้แปดหมื่นเก้า เอฟ สอง นี่ตัวบักใหญ่นะครับลูกพออะไรนี่
ตัวนี้เป็นลูกซีไว้ค่ะ
ลูก ซี วาย ตัวใหญ่ร้อยสี่สิบกว่านะครับพี่น้องครับ
แล้วตัวแดงๆอ่ะเป็นลูกช็อกโกแลต
ตัวตัวเนี้ย
ตัวตัวตัวนี้ลูกซีไว้ค่ะ
ตัวแดงๆนี่ไหนครับนี่
พุ่นแดงๆอ่ะ เป็นเมาเมาดังๆ
โอ้เอาเอาตัวนี้ก็แม่ตัวน้อยๆนี่คือตัวเก่า
อ๋อตัวนี้เป็นลูกกันเค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยู่เจ็ดหมื่นเก้าตัวนี้สวยแต่ว่าราคาสูง
เจ็ดหมื่นเก้า เออสวยแต่ราคาสูงก็ตามราคาครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้สี่หมื่นเก้า
ได้ หกเดือน
อ่ะใช่ละตัว ตัวแดงๆนี่ใส่เดี๋ยวอ๋อพี่น้องรัดไปทั้งทีซะอึ๊บ อ่ะมาเลือกมาชมเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่ามูเอาไม่เอาเป็นตัวไปตัวไหนท่านเอาผมหลงตูงว่าแล้ว เอาตัวจังสิหนังหนาๆนี่ดิ
อะไร อะไรรวมๆด้วยค่ะอันนี้เป็นลูกเคฟสามหนึ่ง
เออ ครับผม
นี่อยู่แสนหนึ่ง
ตัวนี้จังนี่ก็แสนหนึ่งนะครับเด้อเอฟสอง
จ้าแล้วแต่ความงามค่ะ
แล้วแต่ความงามนะครับพี่น้องครับนี่แหละมาเลือกมาชมเอาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมทะยางเข้าไปนี่มาเลือกเอา อันนี้เป็นเป็น เอฟ สอง นะครับพี่น้องครับ
เอฟ สองทั้งหมดค่ะ
เอฟ สอง ทั้งหมดทุกตัวโอ้ตัวใหญ่ๆหนอกตั้งๆนี่
ค่ะ
นี่ เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้มาเลือกมาชมเอาเด้อครับเด้อหลายข้าวโพดครับผมนี่อันนี้เป็น เอฟ สอง ล้วนๆนะครับหลากหลายพอพันธุ์นะครับพี่น้องครับอ่านี่แหละ แบบนี้ผู้ใดมาเลือกมาชมมาเลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ว่าลูกช็อกโกแลตครับผม
ตัวพุ่นค่ะ
ตัวไหน
ลูกช็อกโกแลตที่ใหญ่ก็เป็น
โอ้ตัวใหญ่ๆตัวไหนแม่ผมถามลูกช็อกโกแลตให้มันตัวสีแดงงามๆบ่ถึงแสนนะครับตัวบักใหญ่ได้พี่น้องครับร้อยสี่สิบได้หรอล่ะ
อยู่เก้าหมื่นห้าค่ะ ได้หนึ่งขวบพอดี
นี่ เก้าหมื่นหาจักปีแล้วครับนี่
ได้ขวบหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งพอดีแต่ว่าตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับเก้าหมื่นหานะครับเด้อ อ่ะนี่เด้อพี่น้องใครอยากจะได้เก้าหมื่นหาตัวนั้นนะครับ อ่ะนี่มันเลือกมาชมบ่
เจ้าติตีเบอร์มือนี่ละ
เออ นี่นี่แต่ว่าท่านนี่ตีเบอร์นะครับเนาะ
เจ้าตีตี
นี่ ตัวนี้เก้าหมื่นหานะครับเด้อ ตัวนี้ ตัวแขนแขนนี่ดีไหม
เขียนเขียนตัวน้อยสี่สี่หมื่นเก้า
นี่บัวว่าตัวตัวตัวนี้ไหม
ตัวนี้ยุโอ้ตัวนี้ยุแสนหนึ่งค่ะ
เออนี่ตัวนี้น่าจะแสนหนึ่งนะครับว่าลูกตัวไหนซีไว้บ่นี่
ลูกเคเอฟสามหนึ่งได้หกเดือน
เค เอฟสามหนึ่ง หกเดือนนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่มาเลือกเอามักตัวใดครับพี่น้องครับ จากเปียกฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อเอามีหลากหลาย แล้วก็หมูแม่ลูกทางไหนก็มีนะครับพี่น้องเด้ออ่ะ นี่แหละเอารวมๆกับไทยเห็นกับพี่น้องมาคัดเอาครับผมนี่ เยอะมากนะครับเนาะสำหรับงัว เอฟ สอง รุ่นยานมครับ
ทางว่าเอฟสองพร้อมสิผสมกะมี
ครับ
เยอะค่ะขึ้นเป็นสัตว์เยอะ
หมู เอฟ สอง อ่ะใส่พร้อมผสม
ค่ะเป็นสัตว์ เมียนค่ะเป็นสัตว์เมื่อถึงโตแล้ว
เมื่อกับปีกวนป่ะแม่นะ
เมียนค่ะได้ประมาณสิบหกสิบเจ็ดสิบหกเดือน
อ่ะหลายเด้อครับพี่น้องครับมาขัดเอามิตรตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับเอามื้อนี้ Boonchoo Channel ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับจบไว้ที่คอกวัว เอฟ สอง ของเปียกฟาร์มนี่แหละครับพี่น้องอยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ